วัฒนธรรมความเชื่อในสมัยจักรวรรดิทิเบตที่รายรอบไปด้วยอาณาจักรและชนเผ่าบนพื้นที่ราบสูงที่สุดในโลก ระหว่างเทือกเขาหิมาลัยทางตอนใต้กับทะเลทรายทากลามากันทางตอนเหนือ มีความซับซ้อน หลากหลาย และแตกต่างกันไปตามโครงสร้างทางสังคมดั้งเดิม ซึ่งต้องยอมรับว่าศาสนาบอน หรือบางทีเรียกว่าศาสนาเพลิน มีอิทธิพลสูงสุดมาแต่เดิม เมื่อรวมกับความเชื่อท้องถิ่นในลัทธิพื้นเมืองมากมาย ทำให้ทิเบตมีความหลากหลายทางความเชื่อ เช่นเดียวกับในอนุทวีปอินเดียที่มีศาสนาพราหมณ์โบราณ กับความเชื่อท้องถิ่นอันหลากหลาย จนถึงการมาของศาสนาพุทธ ย่อมเกิดแรงเสียดทานต่อต้าน จนบางยุคสมัยต้องทำลายล้างกันอย่างรุนแรง การเข้ามาของศาสนาพุทธในทิเบตนับตั้งแต่การเริ่มต้นสร้างอาณาจักรของบูรพกษัตริย์ในราชวงศ์ยาลุง จนถึงการสถาปนาเป็นจักรวรรดิในพุทธศตวรรษที่ 12 จึงพบกับด่านสำคัญอย่างศาสนาบอนจนเกิดแรงต่อต้านทั้งจากภายในจักรวรรดิและอาณาจักรต่างๆ รวมถึงชนเผ่าในวัฒนธรรมทุ่งหญ้ามาตลอด แต่การที่พุทธศาสนามาจากดินแดนที่มีอารยธรรมสูงกว่าแผ่สยายออกมาจากต้นทาง จนจีนในฐานะจักรวรรดิใหญ่ที่มีดินแดนติดต่อกับทิเบต ยังน้อมรับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อหลัก ผสมผสานกับลัทธิขงจื้อที่ดำรงอยู่มาก่อน จักรพรรดิทิเบตจึงต้องการให้พุทธศาสนาสถิตเป็นศาสนานิยมของจักรวรรดิทั้งเพื่อความแตกต่างที่สูงส่งกว่าความเชื่อเดิม และเพื่อการยอมรับจากจักรวรรดิใกล้เคียงทั้งจากจีนและอินเดีย ขณะที่หลายอาณาจักรบนที่ราบสูงทิเบตต่างก็ต้องการรักษาฐานอำนาจผ่านพิธีกรรมความเชื่อจากศาสนาบอนและลัทธิท้องถิ่น เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือที่ใช้ต่อกรกับทุกอาณาจักรและจักรวรรดิทิเบต การดำรงอยู่ของจักรวรรดิทิเบตจึงต้องใช้การประนีประนอมกับอาณาจักรต่างๆ เพื่อลดผลกระทบอันเกิดจากภัยสงคราม จนไม่อาจแบ่งความเชื่อทางศาสนาที่แตกต่างให้ขาดออกจากกันอย่างสิ้นเชิง ขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ผ่านนโยบายพันธมิตรการแต่งงาน เพื่อให้เกิดความร่วมมือและปรองดองมากที่สุด ดังนั้นภายในราชสำนักทิเบตจึงไม่อาจหลีกเลี่ยงความแตกต่างทางศาสนาที่ผ่านทางมเหสีจากอาณาจักรอื่นเช่นกัน นับตั้งแต่สมัยจักรพรรดิซองเซนกัมโปจนถึงจักรพรรดิซองเดเซน แม้จะผ่านอุปสรรคความแตกต่างทางศาสนาความเชื่ออย่างล้มลุกคลุกคลานก็ยังคงยึดหลักพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งจักรวรรดิอย่างจริงจัง ท่ามกลางศาสนาบอน ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาเชน ศาสนาอิสลาม และลัทธิวิญญาณนิยมอีกนับไม่ถ้วน ข้อมูลทางประวัติศาสตร์บ่งชี้ว่าในช่วงเวลานั้นพุทธศาสนาในทิเบตเป็นฝ่ายมหายานที่มีต้นทางมาจากคุรุปราชญ์ในอินเดีย อีกส่วนมาจากจีนในนิกายฌานที่มีสารตั้งต้นมาจากพระโพธิธรรม หรือปารามาจารย์ตักมอ จนจักรพรรดิซองเดเซนได้อาราธนาพระศานตารักษิตาเข้ามาเผยแผ่หลักธรรมและสร้างอารามซัมเย ในฐานะที่ท่านเป็นภิกษุปราชญ์แห่งมหาวิทยาลัยนาลันทาที่ได้รับการยอมรับกันว่าเป็นผู้ปกป้องปรัชญาสังเคราะห์ ซึ่งมีการรวมมาธยมกะโยคารจารย์และตักกะยานวิทยาจนเป็นศาสนาพุทธแบบทิเบตที่เรียกว่า โยคาจาระ มาธยามิกะ หรือโยคาจาระสวตันตริกะ มาธยามิกะ แม้กระนั้นในระยะแรกก็ไม่ได้รับการตอบสนองจากชาวทิเบต จากการสอนธรรมที่ไม่มีเวทมนต์คาถา จนถึงการมาของคุรุปัทมสัมภวะผู้เผยแผ่คำสอนพุทธศาสนาในนิกายวัชรยาน และกลายมาเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงพุทธศาสนาแบบทิเบตเข้าสู่นิกายตันตระอย่างเต็มตัว เรื่องราวของคุรุปัทมสัมภวะมีทั้งส่วนที่เป็นประวัติศาสตร์และตำนานพิสดารโดยเฉพาะจากคัมภีร์บคาทังสังลิงมาในพุทธศตวรรษที่ 17 ของท่านยังรันยีมาโอเซเจ้าอาวาสวัดมาโวชกที่มีอิทธิพลอย่างสูงต่อการเชิดชูคุรุปัทมสัมภวะให้เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาระยะหลังมีการค้นพบตำราเพิ่มเติมขึ้นมาในพุทธศตวรรษที่ 19 เช่นคัมภีร์ปัทมากาทัง 108 บทที่ท่านโอเกลิงปะนำออกมาจากถ้ำบทบาทของคุรุปัทมสัมภวะจึงสูงส่งขึ้นไปเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สองต่อจากพระศากยมุนีพุทธเจ้า เรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดออกมาโดยรวมแล้วคุรุปัทมสัมภวะเป็นโอรสของกษัตริย์อินทรภูติในแคว้นอุทยานภูมิภาคเล็กๆทางตอนเหนือในอินเดียยุคกลางนามกุมารปัทมราชเมื่อเติบใหญ่กล่วงรู้ว่าอำมาตย์ผู้หนึ่งจะก่อกบฏต่อบ้านเมืองจึงสังหารอำมาตย์ผู้นั้นด้วยไม้เท้าคาตาวาคะจึงถูกเนรเทศออกจากเมืองท่านจึงใช้ชีวิตเป็นมหาสิทธาและปฏิบัติตันตระอยู่ตามสุสาน จนถึงหิมาจันประเทศทางหิมาลัยตะวันตกใกล้ซัมมูและแคชเมียร์อันเป็นที่ตั้งของทะเลสาบโซเปมาจึงพบกับมันทรวาธิดาของกษัตริย์ท้องถิ่นต่อมาทั้งสองเดินทางต่อไปยังถ้ำมาราติกาในเนปาลแล้วบรรลุธรรมถึงอมิตายุสมาธิ และเกิดการเผชิญหน้ากับนักบวชในศาสนาบอนของทิเบต ต่อมาที่เนปาลนี้ปัทมสัมภวะได้พบกับพระศานตารักษิตาจึงพากันมุ่งหน้าสู่ลาซาศูนย์กลางของจักรวรรดิทิเบต ในแฮกิออกราฟีซึ่งบันทึกประวัติของคุรุปัทมสัมภวะไว้ในตอนนี้ว่าเมื่อคุรุปัทมสัมภวะเดินทางมาถึงก็ใช้ศาสตร์ตันตระปราบปรามเหล่ากยันโปวิญญาณและปีศาจทั้งห้าของทิเบตจนเชื่อง และให้คำสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิตใดๆในบ้านเมืองก่อนจะเปลี่ยนให้บรรดาเหล่าวิญญาณทั้งหลายมาเป็นผู้พิทักษ์ธรรมะของพระพุทธองค์ตามแนวทางเฉพาะของตันตระให้อยู่ใต้การควบคุมของผู้นำคือเพฮากยันโปซึ่งแต่งตั้งให้เป็นผู้พิทักษ์อารามซัมเยหลังจากพระเจ้าตรีซองเดเซน อาราธนาให้ช่วยก่อตั้งซัมเยให้สำเร็จล่วงลุปีศาจเพฮาจึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในพุทธศาสนาแบบทิเบตในฐานะเทพ ผลงานจากความเชี่ยวชาญในไสยศาสตร์สามารถทำให้ภูตผีปีศาจสยบยอมจำนนอย่างราบคาบบ้านเมืองกลับมาสงบสุขคุรุปัทมสัมภวะจึงได้รับการยอมรับทั้งจากข้าราชสำนักและประชาชนจนยกย่องให้ท่านเป็นคุรุรินโปเชพระอาจารย์ใหญ่ผู้วิเศษเวลาเดียวกันศาสนาพุทธก็ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางคุรุปัทมสัมภวะจึงร่วมกับพระสารรักษิตาก่อสร้างอารามซัมเยที่ยังค้างอยู่ได้รับการพัฒนาตามรูปแบบความเชื่อของอินเดียมาแต่เดิม โดยให้อาราม8ทิศอยู่ด้านนอก ถัดมาด้านในเป็นอาราม4ทิศ ล้อมรอบเขาพระสุเมรุตรงกลาง เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ทีปในจักรวาลรวมทั้งยังมีอารามทางทิศตะวันออก และทิศตะวันตกเพื่อเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ และพระจันทร์จนกลายเป็นวัดพุทธศาสนาแห่งแรกในทิเบตที่พรั่งพร้อมทั้งห้องสมุดห้องทำสมาธิภายใต้การสอนของผู้เชี่ยวชาญ จัดเป็นยุคเฟื่องฟูของพุทธศาสนาซึ่งจักรพรรดิซองเดเซนได้อาราธนาพระวิมลมิตราและครูชาวอินเดียอีกหลายคนเข้ามาเพื่อร่วมเผยแพร่ความเข้าใจในคำสอนมีการนำนักแปลภาษาเข้ามาถึง108คน และลูกศิษย์ใกล้ชิดของปัทมสัมภวะอีก 25 คน เพื่อแปลพระคัมภีร์จากภาษาสันสกฤตมาเป็นภาษาทิเบตคลาสสิกจำนวนมาก โดยคุรุปัทมสัมภวะดูแลการแปลตันตระเป็นหลัก ส่วนพระสารรักษิตาดูแลพระสูตร จนที่นี่กลายเป็นสำนักแปลในยุคแรก ต่อมา ชาวทิเบตก็เริ่มอุปสมบทเป็นภิกษุในพุทธศาสนา ถือเป็นต้นกำเนิดของนิกายนยิงมา และยังให้ความสำคัญกับการกลับชาติมาเกิดของคนแต่ละคน นยิงมา มีต้นทางมาจากกำเนิดของพระอมิตาภะและพระอวโลกิเตศวร โดยยกย่องให้พระสมันตภัทรพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรม ร่วมกับพระศากยมุนีและพระโพธิสัตว์มัญชุศรีว่าเป็นศูนย์รวมของพระธรรมกาย ในฐานะกายแห่งความเป็นจริงของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ อันจะแยกจากสัมโภคกายและนิรมานกายไม่ได้ ทั้งคำสอน สติปัญญา และความเห็นอกเห็นใจของพระสมันตภัทรแผ่กระจายออกไปอย่างเป็นธรรมชาติ และเหมาะสมกับความสามารถของสิ่งมีชีวิต ส่วนความแตกต่างจากพุทธศาสนาในนิกายอื่น เน้นไปที่พาหนะเพื่อการปลดปล่อย เรียกว่ายานพาหนะทั้ง9ที่กำหนดให้ความสมบูรณ์อันยิ่งใหญ่ หรือด็อกเชน เป็นคำสอนสูงสุดของพุทธศาสนาทั้งหมด เพราะเป็นแนวทางที่ตรง ลึกซึ้ง และละเอียดอ่อนที่สุดเพื่อมุ่งสู่พุทธภาวะ ในทางปฏิบัติคุรุปัทมสัมภวะนอกจากมีเจ้าหญิงมันทรวาจากเมืองท้องถิ่นในอินเดียเป็นชายาแล้ว จักรพรรดิซองเดเซนยังถวายพระมเหสีพระองค์หนึ่ง พระนามเยเชตโซกิอาลเป็นเครื่องบูชา พระนางจึงกลายมาเป็นศิษย์และมเหสีองค์หลักของคุรุปัทมสัมภวะ เรื่องราวของเยเชตโซกิอาลไม่อาจเจาะจงให้เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ได้ชัดเจนนัก เพราะไม่มีบันทึกร่วมสมัยของพระนาง แต่เรื่องราวของพระนาง ทั้งจากตำนานจากการอ้างอิงความเป็นมาในสกุลคาเชนซา หรือจากมุมมองในแฮกิออกราฟี และการแปลชีวประวัติทางจิตวิญญาณของพระนาง รวมถึงการพิจารณาสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้อง ซึ่งได้รับความสนใจมีการแปลออกไปเป็นภาษาอังกฤษ และฝรั่งเศสรวม 5 ครั้งก็นับว่ามีส่วนสำคัญ ในพัฒนาการทางพุทธศาสนาของทิเบตเป็นอย่างมาก ตามตำนานเยเชโซกิอัลเป็นเจ้าหญิงแห่งคาเชนซา ประสูติในราวปีพุทธศักราช 1320 สนใจการปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่วัยเด็ก พอเริ่มเข้าสู่วัยมีคู่ครอง จึงได้รับคำสั่งให้แต่งงาน แต่พระนางก็หนี ด้วยมีเป้าหมายที่ต้องการปฏิบัติธรรมมากกว่า แต่พออายุได้ 16 ปี ก็ถูกคลุมถุงชนอีกครั้งเพื่อให้เข้าพิธีอภิเษกกับจักรพรรดิตรีซองเดเซน จนการมาของคุรุปัทมสัมภวะ ซึ่งได้สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ไว้มากมาย จักรพรรดิตรีซองจึงพระราชทานพระนางให้เพื่อเป็นเครื่องบูชา พระนางจึงกลายเป็นศิษย์และมเหสีกรรมมุทรา ของคุรุปัทมสัมภวะ ตำนานเล่าว่าพระนางสอบถามถึงข้อจำกัดของร่างกายผู้หญิงที่ด้อยกว่าความเป็นชาย จะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมคุรุปัทมสัมภวะ ซึ่งรู้ดีว่าโดยพื้นฐานกายมนุษย์ชายหรือหญิงต่างกันนัก และรู้ดีว่าพระนางมุ่งมั่น ซึ่งหากพัฒนาจิตใจมุ่งสู่จุดสูงสุด ร่างกายหญิงจะดีกว่า จึงตอบไปว่าพระนางนั้นห่างไกลจากการเป็นอุปสรรคต่อการตรัสรู้ พระนางเยเชโซกิอัลจึงมุ่งศึกษาและฝึกสมาธิอยู่หลายปี สั่งสมความรู้และภูมิปัญญา จนระดับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เท่ากับคุรุปัทมสัมภวะเมื่อถึงเวลา ก็บรรลุวัฏจักรของการฝึกจิตวิญญาณตันตระในทุกรูปแบบ รวมถึงตุมโม หรือความร้อนภายในและกัมมมุทรา ซึ่งกัมมมุทรานี้ในวัชรยานตันตราหมายถึงการร่วมเพศทางกายเพื่อบรรลุสภาวะแห่งความสุข หรืออีกทางหนึ่ง คือการมองเห็น เช่นเดียวกับการฝึกแบบตุมโม เพื่อบรรลุความสุขอันยิ่งใหญ่ หรือที่เรียกว่ามหามุทราซึ่งพระนางเยเชตโซกิอัลถือเป็นศิษย์รุ่นแรกในนิกายนยิงมา หรือภายหลังเรียกกันว่านิกายหมวกแดง ซึ่งต่อมายอมรับกันว่าเป็นอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นมารดาแห่งพุทธศาสนาในทิเบต อย่างไรก็ดี พุทธศาสนาในทิเบตเวลานั้นไม่ได้มีเพียงเฉพาะนิกายวัชรยานตันตระเท่านั้น แต่ในบันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่า ในคราวที่พระศานตารักษิตากลับมานั้น นอกจากแปลพระคัมภีร์แล้ว ท่านยังได้วางรากฐานสืบสานตัวแทนทางศาสนา โดยเป็นอุปัชฌาย์บวชให้แก่ชายหนุ่มทิเบต5 คน และมีภิกษุจากนิกายสรวาทติวาทร่วมด้วย12 รูป ต่อมามีชาวทิเบตบวชเพิ่มอีก300 รูป รัชสมัยของจักรพรรดิซองเดเซนสิ้นสุดลงหลังจากที่พระองค์สละราชสมบัติเกษียณตัวเองไปพำนักยังพระราชวังที่ซุงกา โดยมอบราชสมบัติให้โอรสองค์รอง พระนามมูเนเซนโป ขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ที่ 39 และยังคงสืบสานปณิธานในพุทธศาสนาเป็นที่ตั้ง โดยเฉพาะการสถาปนาสถานที่สักการะพระไตรปิฎกและพระอภิสัมโพธิไว้4แห่ง เชื่อว่าจักรพรรดิซองเดเซนพระราชบิดา ก็น่าจะสวรรคตในช่วงเวลานี้ จึงมีบันทึกระบุว่าจักรพรรดิมูเนเซนโป ยืนกรานต่อทุกฝ่ายว่างานพระบรมศพพระราชบิดา ต้องดำเนินการตามแบบพุทธศาสนา ซึ่งถือเป็นการปฏิเสธพิธีการแบบเดิมในศาสนาบอนนั่นเอง จากข้อมูลของพระองค์บอกให้รู้ว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่รักประชาชนมาก หลังจากพยายามกระจายที่ดินและทรัพย์สินอย่างเท่าเทียมถึง3 ครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล คนรวยยิ่งรวยขึ้น ส่วนคนจนก็จนลง แต่เป็นที่น่าประหลาดใจว่า รัชกาลของพระองค์อายุสั้น เพียงไม่เกิน2 ปีเท่านั้น ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ระบุว่าสาเหตุสำคัญมาจากพระองค์ถูกลอบปลงพระชนม์ด้วยการวางยาพิษจากพระมารดาแท้ๆของพระองค์เอง หรืออดีตราชินีมากยานดองกา ในจักรพรรดิซองเดเซน ด้วยสาเหตุที่พระนางอิจฉาพระราชินีโพยองซาเกลม็อกซึน ของพระโอรสที่มีพระสิริโฉมงดงาม อย่างไรก็ดี ข้อมูลจากหลายแหล่ง แม้จะยืนยันการสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิพระองค์ที่ 39 ของทิเบตด้วยยาพิษจากพระมารดาของพระองค์ แต่สาเหตุที่แท้จริงมีมากกว่านั้น จากข้อมูลระบุว่า ราชินีมากยานดองกา มีต้นทางมาจากตระกูลเซปังซา เชื้อสายจางจุงเดิม ซึ่งนับถือและสนับสนุนศาสนาบอนอย่างเข้มข้น ในระยะแรกที่จักรพรรดิซองเดเซนสนใจในพุทธศาสนา ได้ส่งพระไวโรสนะ นักแปลชาวทิเบตไปศึกษาวัชรยานที่อินเดีย แต่ทิเบตเวลานั้นศาสนาบอนมีอิทธิพลสูง เมื่อพระไวโรสนะและภิกษุอีก4รูปกลับมายังลาซา ก็ถูกพระราชินีมากยานดองกา กับขุนนางทิเบตจำนวนมากต่อต้านในที่สาธารณะ โดยอ้างเหตุผลมากมาย และลงท้ายที่วัชรยานไม่ใช่ศาสนา แต่เป็นความชั่วร้ายจากอินเดียเข้าสู่ทิเบต พระราชินีมากยานดองกาเรียกร้องให้จักรพรรดิซองเดเซนประหารพระภิกษุทั้ง5รูปจักรพรรดิทรงแก้ปัญหาโดยจับกุมขอทาน5คนมาประหารแล้วนำศพใส่หม้อทองแดง5ใบโยนลงแม่น้ำยาลุงซางโปเป็นที่ประจักษ์ต่อชาวเมืองส่วนพระไวโรสนะกับภิกษุทั้งสี่ถูกลอบนำเข้าไปในพระราชวังเพื่อแปลตันตระเป็นภาษาทิเบตและต่อมาต้องเนรเทศพวกเขาไปยังอาคยานรองใกล้การสู่ หลังจากนั้นจักรพรรดิซองได้อาราธนาพระศานตารักษิตาและพระวิมลามายังทิเบตเพื่อเผยแผ่คำสอนสถานการณ์ภายในพระราชวังครุดกรุ่นและหนักหน่วงยิ่งขึ้นเมื่อจักรพรรดิซองยกมเหสีเยเชตโซกิอัลให้คุรุปัทมสัมภวะจึงถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากราชินีมากยานดองกา และกลุ่มขุนนางที่นำโดยนายพลคนสำคัญของทิเบตชื่องานลำตักดราขุนนางระดับเลินเชนที่เคยมีบทบาทสำคัญนับตั้งแต่ช่วงต้นรัชกาลด้วยเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระที่จักรพรรดิกระทำเช่นนั้นโดยชี้ให้เห็นเหตุผลว่าการครอบครองมเหสีจักรพรรดิของคุรุปัทมสัมภวะจะนำไปสู่การครอบครองจักรวรรดิในที่สุด จักรพรรดิซองจึงเปิดให้มีการอภิปรายสาธารณะระหว่างผู้สนับสนุนชาวพุทธกับผู้สนับสนุนชาวบอนผลการอภิปรายจักรพรรดิซองทรงประกาศว่าชาวพุทธเป็นผู้ชนะแล้วให้นำคัมภีร์ของศาสนาบอนฝังดินหรือโยนลงน้ำแต่นายพลงาลำตักดราปฏิเสธจึงถูกเฆี่ยนต่อหน้าสาธารณชนแล้วเนรเทศไปยังฉางถังดินแดนชนเผ่าเร่ร่อนทางตะวันตกตอนเหนือของทิเบตและเรื่องนี้ก็นำไปสู่ความไม่พอใจของกษัตริย์จางจุงอาณาจักรของอดีตราชินีมากยางดองกาซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของทิเบต จึงลุกขึ้นเป็นผู้นำการกบฏต่อจักรพรรดิ แต่ก็ถูกปราบลงอย่างรวดเร็วเรื่องจึงสงบลง ยิ่งสร้างความไม่พอใจต่ออดีตราชินีมากยานดองกา และกลุ่มที่ต้องหันมานับถือศาสนาพุทธ แต่เพื่อให้ได้รับความไว้วางใจพระนางจึงสร้างวัดพุทธคามซำแซงคังลิงขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้รับความไว้วางใจ องค์จักรพรรดิสั่งห้ามไม่ให้พระนางและสมาชิกเซปังซายุ่งเกี่ยวกับการเมือง ต่อมาเกิดความขัดแย้งขึ้นอีกเมื่อจักรพรรดิตรีซอง รับสั่งให้ดีบูริงมาเฝ้าประตูพระราชวัง เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มเซปังซาเข้าไปได้ แต่เจ้าชายมูรุก พระราชโอรสที่เกิดจากพระราชินีมากยานดองกาไม่พอใจ จึงสังหารดีบูริง เรื่องนี้ทำให้จักรพรรดิตรีซองโกรธมาก ด้วยดีบูริงเป็นโอรสของนายพลชางกยันเซนแห่งตระกูลนานำซึ่งเป็นอาของพระองค์ และยังเป็นเลินเชิญหนึ่งใน9ขุนนางระดับสูงของจักรวรรดิ เจ้าชายมูรุกจึงถูกเนรเทศไปยังฉางถังอีกราย หลังการเกษียณตัวเองของจักรพรรดิตรีซองเดเซนซึ่งน่าจะเป็นเพราะประชวรเจ้าชายมูเนเซนโปซึ่งเป็นโอรสของราชินีมากยานดองกาจึงขึ้นเป็นจักรพรรดิพระองค์ใหม่ จึงถึงเวลาคืนสู่อำนาจของกลุ่มเซปังซา มีข้อมูลว่าพระนางเยเชโซกิอัลอดีตมเหสีของจักรพรรดิตรีซองเดเซนที่พระราชทานให้เป็นมเหสีกรรมมุทราของคุรุปัทมสัมภวะถูกเนรเทศออกจากเมือง ขณะที่จักรพรรดิมูเนเซนโปฝักใฝ่ในพุทธศาสนามากกว่าศาสนาบอนจึงฝังพระราชบิดาในพิธีกรรมทางพุทธศาสนาในสถานการณ์ที่ถูกพระมารดาคัดค้านอย่างรุนแรง ขณะเดียวกันก็พยายามปกป้องราชินีของพระองค์คือพระนางพโฮยองซาที่ประวัติศาสตร์ระบุว่ามีพระสิริโฉมงดงามศรัทธาในพุทธศาสนาและอดีตจักรพรรดิตรีซองเดเซนกำชับพระโอรสให้ปกป้องเพื่อให้รอดพ้นจากภัยแต่ก็ไม่เป็นผลในที่สุดพระราชินีพโฮยองซาก็ถูกสังหารสำเร็จ ความร้าวฉานระหว่างพระมารดากับโอรสผู้เป็นจักรพรรดิจึงทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นภายในราชสำนัก แต่ในที่สุดจักรพรรดิหนุ่มก็ถูกลอบวางยาพิษจนสิ้นพระชนม์จากพระมารดาแท้ๆของพระองค์เอง เป็นการสิ้นสุดรัชกาลอันเศร้าสลดที่จักรพรรดิและราชินีสิ้นพระชนม์ในเวลาไล่เลี่ยกันโดยน้ำมือของพระมารดาและกลุ่มเซปังซาที่มีความเห็นต่างทางศาสนาอย่างรุนแรง ต่อมาอดีตราชินีมากยานดองกา ก็เรียกตัวเจ้าชายมูรุกที่ถูกเนรเทศไปยังฉางถัง ให้กลับมาครองบัลลังก์แต่ระหว่างการเดินทางกลับสู่ลาซา เจ้าชายมูรุกก็ถูกกลุ่มนานำที่อยู่ฝ่ายชางกยันเซน อาของจักรพรรดิมูเนเซนโปสังหาร หลังจากนั้นเจ้าชายแซนเล็กซ์โอรสองค์สุดท้องของจักรพรรดิตรีซองเดเซน ก็ได้รับการยกขึ้นเป็นจักรพรรดิขณะทรงพระเยาว์พระนามคริเดซองเซน ภายใต้การสนับสนุนของขุนนางสายพุทธ และภิกษุเนียงติงเกซินซังโป ภิกษุผู้มีบทบาทสำคัญในเวลาต่อมา ส่วนสมาชิกเซปังซาทั้งหมดถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง และห้ามมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเมือง ขณะที่อดีตราชินีมากยานดองกา ตามบันทึกของทิเบตระบุว่า พระนางทรมานด้วยโรคเรื้อน หรือไข้ทรพิษอยู่หลายปี พระนางได้สารภาพเบื้องหลังการกระทำทั้งหมด ก่อนจะถูกคุรุปัทมสัมภวะขับไล่ออกไปจากเมือง และนี่ก็คือการดำรงอยู่ของจักรวรรดิทิเบต ที่โน้มนำวัชรยานตันตระเข้าเป็นแนวทางหลักของจักรวรรดิซึ่งยังคงต้องเผชิญเหตุการณ์อีกมากมาย ทั้งสงครามรอบนอก ทั้งการเฟื่องฟูของพุทธศาสนาอย่างสุดขีดอีกครั้ง และการกวาดล้างพุทธศาสนา จนกระทั่งนำไปสู่การล่มสลายของจักรวรรดิทิเบต ซึ่งจะนำมาเสนอใน episode ถัดไป ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ